ไปภารกิจหลักครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เมตร let's go วู้ฮู้ เรียกได้ว่าตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังดูเดือดเลือดพล่านสุดๆนะฮะ โอเคโอ้โหมีโซนไอ้นี่แล้ววะโซนแดงคือถ้าไปเนี่ยมันก็แบบ <laughs> ว่าไงถ้าไปเนี่ยมันก็แบบมันดูเดือดไปแต่เจ็บคอนะครับเก็บหนึ่ง ทีมเซเบิลนี่คือศูนย์ควบคุมแต่เออเอาเออแต่ควบคุมอะไรควบคุมไปเลย ว้าวโอ้โห ขยันจังเลยว้าย เหนื่อยได้ดิ โอ้ย ยะ โอ้นี่เป็นบ้านที่เราโดนสกอร์เปียนต่อยรอบไปแล้ว ยะ วู้ ยะ สามร้อยเมตร Let's get it man อ๋อฮะเอาแล้วเจมส์โจนาเจมสัน อิเล็กโทรพยายามทำลายเครือข่ายไฟฟ้าของเรา วอลเจอร์โปรยปลายมาจากเบื้องบนสไปเดอร์แมนปล่อยให้พวกมันทั้งคู่อาละวาดอยู่ใจกลางเมืองของอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะฮึคนไม่ใช่อะไรก็ผิดอ่ะ ฮะ เจมส์ถามจริงน่าจะไปจงเกลียดจงชังอะไรขนาดนั้นนะ ได้บอกดิ
Okay, M J.
โอเค เอ็ม เจ
I'm a couple blocks away.
อยู่ห่างจาก สองสาม ช่วงตึก
Let me know if you get into trouble.
ถ้าเจอปัญหารีบบอกเลยนะ นั่นเท่ากับว่า โซแสดงว่า เอ็ม เจ เราต้องเล่น เอ็ม เจ ใช่ไหม
Thanks, Pete. Wish me luck. Okay.
โอเค
Norman's penthouse is on the top floor, but the elevator's on lockdown.
เราไปเพนท์เฮาส์อยู่ชั้นบนสุด ลิฟต์ถูกล็อกอยู่
Need to get into the security room to unlock it.
<coughs> ต้องเข้าไปในห้องรักษาความ ปลอดภัยเพื่อปลดล็อก
Excuse me.
โทษนะคะ
The lobby seems pretty busy.
ล็อบบี้ดูค่อนข้างวุ่นวายจังทุกอย่างโอเคไหมเนี่ย
Is everything okay?
Residents have been asked to temporarily vacate their units while Sable International performs a security sweep.
<coughs> มีการ ร้องขอจาก ผู้พักอาศัยครับ ออกจากไอออกจากที่พักชั่วคราวนะคะที่มีเซเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลเก็บกวาดอยู่นะครับ <coughs> โอ้โห และที่นี่ก็มีเซ
I don't understand why we have to clear the entire...
เบิลไม่เข้าใจ เลยทำไมเราต้องเคลียร์พื้นที่ด้วยเออไม่รู้เหมือนกัน
There's the security room.
ไม่ต้องสังคมภัยถ้าฉันเข้าไปได้แล้ว
But the guards will see me if I go in.
ก็ ยามคนนั้นต้องเห็นฉันแน่
Residents are pretty upset.
ผู้พักอาศัยไม่พอใจกันมากเลย
Maybe I can rile them up to create a distraction.
บางที ใช่ทำให้พวกเขาขุ่นเคืองเพิ่มขึ้น เอาว่า <coughs> ได้เวลาก่อจราจร
Ugh. Every second we stay down here, we risk catching that plague.
จราจร โอ้ยเรา ยิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็ยิ่งติดเชื้อมากขึ้นนะ
Definitely stay away from the receptionist.
สิ่งสำคัญคือหลีกเลี่ยงพนักงานต้อนรับ ด้วยนะ
Been coughing up a storm.
ส่งเสียงกระแอมน่ะ
What?
อะไรนะ
They have to let us back upstairs!
พวกเขาต้องให้พวกเราขึ้นไปสิ เออ
Why isn't Osborn down here?
ทำไมออส บอนไม่อยู่ นี่เขาไม่เคยเป็นงี้นะ
This sort of thing never happens to him. The mayor and his friends are exempt.
นายกเทศมนตรีและผองเพื่อนจะได้รับการยกเว้นน่ะ
Security let one of his biggest donors back upstairs right away.
การรักษาความ ปลอดภัยให้ผู้อาศัย เอ่อส่วน ใหญ่ก็เป็นงี้แหละ
I knew it. It's all one big boys club.
ฉันรู้ แล้วมันคือสโมสร ของหนุ่มใหญ่ทั้งนั้นมาเลย
Come on.
He's got some fancy new system installed in the back security room.
เอ อ มา
No sweeps needed, they say.
ใส่ไฟใส่ไฟ
Plus, you know,
<coughs>
Left my stupid inhaler upstairs.
ทิ้งเครื่องช่วยหายใจโง่ๆนั่น ไป
I heard they'll let you up if you claim special circumstances.
ฉันได้ยินว่าพวกเขาเอ่อจะยอมคุณถ้าเกิดคุณอ้างเหตุผลอะไรวะเหตุฉุกเฉินด้านสุขภาพเนี่ย
A health emergency might do it.
Really? Come on, let's go talk to security.
<coughs> จริง เหรอ เบอร์ ไปคุยกับเราพอกัน
That should do it.
Crap. Jerry, get out here. We got a situation.
จะรีบอย่างนี้เราเจอปัญหาละ
I can't breathe.
หายใจไม่ ได้อะ
Security room's open.
Stairs!
Just need to get to the door without being seen.
Everyone, please stay calm. Sable International has nearly finished their sweep.
ทุก คน เอ่ออยู่ในความสงบนะ ครับ
That's what you said an hour ago.
โอเค
I know this is frustrating, but
ที่เหลือเข้ามาโดยที่ไม่ให้ใครเห็น
doing this for your safety.
โอ้ my god
Control, grid's clear.
ศูนย์ศูนย์ควบคุมทางน้ำ <coughs> สาบานว่าไม่มีอะไรออกจากที่นี่ครับ โอเค ไปได้ เวนเอ้ย คือมันกระซิบยังไง เราอยู่ตรงนี้เราได้ยิน <laughs> มัน <coughs> แอบด่ายังไงของมันวะ โอ้ my ชิบหายแล้ว
Gotta turn him around.
แล้วให้มันจะให้มันไปทางไหนได้บ้างวะ เราจะเข้าประตูขวาได้ใช่ไหม
Continuing sector sweep.
เอ อ
Good boy.
เก่งมากเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว คนที่มาไม่ใช่หมอนี่ ไอ้หมอนั้นมาเฉยเลย แล้วออกมาทำไม เอาใหม่ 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 โห แล้วทางอย่างแคบเลยครับตรงนี้ เราแบบว่าโผล่ไปคือเราโดนแน่
Control, status. Nothing to report.
เฮ้ยรีบกลับไปที่หมอนั่นน่ะ รีบกลับไปรีบกลับไป เออ ถ้าเราป่าอัดหน้า <laughs> ผ่านจมูกไปมันก็ไม่เห็น
Continuing sweep.
อืม มีหลายอัน
Elevator controls in the security room. Next to the Sable agent.
เดี๋ยวนะ แล้วเราให้มันไป <coughs> โอเค บ่เห็น บ่ บ่เห็น เอ้า
Continuing sector sweep.
โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
Wait!
เอ้า แล้วต้องกดต้องทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาก็เข้ามาแล้ว อ๋อ ครับ
Hello.
ไง
I know a few Sable agents who would love to meet you.
และคือผมไม่ได้หยิบตอนแรกเหรอ ไม่ได้อ่านนี่ เออ ดี เดินผ่านไปเลย <coughs> เดินผ่านไป โอ้ย เออ นี่ไง จีเขาให้ หุ้ ย
I like this thing.
ชอบแฮะ สวยดีครับ แบบนี้มันก็สวยดีครับ น้อง
Gotta turn him around.
ก็ว่าอยู่ทำไมรอบที่แล้วแบบว่าทางมันแคบแคบเหลือเกิน
Good boy.
เก่งมาก เก่งมากมันจีเขาให้ นี่ไงมันโดน
I'm sure Sable offers workman's comp.
ชุด ชุดแบบว่า
Elevator controls in the security room.
ไม่มีการกันไฟฟ้าอะไรทั้งนั้น
Next to the Sable agent.
โดนจีเข้าก็คือสลบกันให้หมด
Mary Jane Watson?
ไม่ได้เจวัสัน
Super spy.
ยอดสปาย
Time to unlock that elevator.
สุดยอดมาก เฮ้ย แล้วมี alert เฉย What do you mean
That did it. Norman's clearing out,
นั่นไงนอร์แมนกำลังการจัดการเออจะจัดการออกไปแล้ว
and the elevator's unlocked.
และลิฟต์ ก็ปลดล็อกแล้ว
Time to head upstairs.
ได้เวลาขึ้นมาชั้นบน โอเค ผมไม่ได้หยิบปืนช็อตมาดิ รอบไปแล้วมันก็เลย <laughs> รอบไปแล้วก็เลยบัก ออกได้ยัง เออ สบายแล้ว
Penthouse elevator.
ห่างลง
This is it.
โอ้ นั่นไง
Norman and Sable,
โนแมนและเซเบิล
right on cue.
ตรงเวลาเป๊ะ
Find the alarm technician.
อ่า เฮ้ย โอ้โหเหลือบไม่เห็นมันนะ
Stupid, useless button.
ปุ่มโง่ๆนี่มันย่อยโอ้โห เซนดี เซนดีซะด้วย แม่ เอาละอยู่ครบ
Norman's guards have all cleared out.
เคลียร์กากนอร์แมนครบแล้ว
If he's hiding something up here,
ใครบางอะไรอยู่ ต้องอยู่ที่นี่
I'm gonna find it.
แน่ ฉันต้องหามาให้เจอ
Warning. Fire doors engaged. Automated self-diagnostic commencing.
ที่นี่มีอะไรกันให้เราสำรวจกันแน่ นอร์ แมน
Doors are locked till the system check finishes.
ประตูจะล็อกจนกว่าระบบตรวจสอบจะเสร็จ เอาแล้วมันจะเจออะไรได้ยัง อุ๊ย
Work order for keypad lock.
คำใบ้ ของรหัสผ่านเหรอ
Looks like he used Harry's last day as the code.
ดูเหมือนว่าจะ ใช้ วันสุดท้ายของแฮร์รี่เป็นรหัส ต้องเป็นวัน
That must be the day Harry left for Europe.
ที่แฮร์รี่เดินทางไปยุโรปแน่ วันที่แฮร์รี่เดินทางไปยุโรป
M J,
เอ็ม เจ
Sable presence downstairs just ballooned.
เซเบิลกำลัง ทำเป็นเรื่องใหญ่ ชั้นล่างแล้ว
I think Norman's being moved.
ผมคิดว่านอร์แมนกำลังเริ่ม
Worried they might spot me.
เคลื่อนไหวแล้ว
I might have had something to do with that.
ฉันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นนิดหน่อยนะ
Keep your distance.
รักษาระยะห่างของเธอไว้
I should be okay for now.
ตอนนี้โอเคละ
What is this thing?
นี่อะไรเนี่ย What is this thing? โอ้ ว้าว
Whoa, this mask is incredible.
หน้ากากนี่เจ๋งแฮะ
Is it showing a door hidden in that wall?
มันแสดงให้เห็น ประตูที่ซ่อน และคือใส่
Wonder where it leads.
วางหน้ากากที่สามารถสแกนประตูซ่อประตูลับไว้ตรงหน้าประตูลับ สุดยอดมากนอร์แมน สมแล้วที่เป็นอัจฉริยะแม่
Hmm. Schematics for a prototype combat mask.
แผนผังการต่อการต่อสู้ สำหรับหน้ากากต้นแบบ ดู เหมือนว่าจะสามารถเปิดเผยจุดอ่อนเชิงโครงสร้างได้
Looks like it can reveal structural weaknesses.
อืม โอเค ว่ามีอะไรพิเศษ เดี๋ยวดิ
The Fabulous Osborn Boys. Norman bids his son farewell.
โนแมนกล่าวอำลาลูกชายของเขา
Huh. This must be from when Harry left for Europe last year.
นี่อาจ จะ เอ่อ
Why was Norman so dramatic about a trip to Europe?
ทำไมนอร์ แมนถึงดราม่ากับ การทำไปยุโรปของเขามากนักนะ
Secret keypad behind the family portrait.
มีปุ่มรหัสอยู่หลังภาพครอบครัวเหรอ
Norman must like spy movies.
นอร์แมนคงชอบหนังแนวสายลับแน่ ๆ เลย What the
Self-diagnostic complete.
ก็คือ
No faults found.
โอ้
Fire doors disengaged.
โอ้ <coughs> ประตูนี้ไฟปลดล็อกแล้ว
<sighs> Norman could be back any minute.
นอร์แมน สามารถกลับมาได้ตลอดเลย
Need to find that keypad code.
ต้องรีบหารหัสผ่านแล้ว
Norman locked up Harry's room.
นอร์แมนล็อกห้องของแฮร์รี่ไว้
Wants it untouched for when Harry returns from Europe.
ต้องไม่ให้มีใคร เข้าไปจนกว่าแฮร์รี่ จะกลับมาจากยุโรป
But where did he put the key?
งั้นเขาเอากุญแจไว้ที่ไหนอะไม่รู้เหมือนกัน เอ็ม เจ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่คืออะไร
Forgot about this.
ลืมเรื่องนี้ไปเลยฮะ
The Osborns have a coat of arms
เอ่อชาวออสบอร์น มีตราอาร์ม
and a motto.
และก็คำกล่าว
Pax in Bello.
Pax in Bello
Peace in war.
สันติภาพในสงคราม Peace ดิ
Gotta remember that if I ever write a book about all of this.
ฉันต้องจำ เผื่อเขียนหนังสือกับเรื่องนี้ Oh my god คือมันเยอะ มาก
Hey, Dad.
นี่พ่อ
On my way to Doctor Michael's for one last shot before the, um,
ผมกำลังจะหา ดรไมเคิลนี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเอ่อ
the big trip.
เดินทางครั้งใหญ่นะ
Um, hey, if you're gonna meet me there, could you grab my journal from my room?
เฮ้ย ถ้าพ่อจะ ไป ช่วยหยิบ สมุดบันทึกของผมออกมาด้วยได้ไหม
I just wanted to record some thoughts on the big
ผมอยากจะบันทึกอะไรสัก หน่อย ในวันที่ต้องเดินทางครั้งในทางครั้งใหญ่
Bon Voyage day.
นะ
<laughs> uh, anyway,
ยังไงก็ตาม
listen,
ฟังนะ
I know I don't say this enough, but
ผมรู้ว่าไม่ ได้พูดบ่อยเท่าไหร่
thank you, Dad.
ขอบคุณนะครับพ่อ
You know, for doing this.
สำหรับเรื่องนี้นะ
I love you.
ผมรักพ่อนะครับ
Wow, haven't heard Harry's voice in so long.
ว้า วไม่ได้ยินเสียงแฮร์ รี่มานานมากแล้วเนี่ย เสียงเขาฟังดูดี
He sounds so
จึงดูเหนื่อย
tired.
หวังว่าจะ
Let's hope that journal is still here.
ต้องรีบตรวจ สอบห้องของเขาเดี๋ยวละ
Gotta check his room.
City's in a state of emergency, but Norman still manages to get his laundry and cleaning done for him.
มืออยู่ในภาวะฉุกเฉินแต่นอร์ แมนก็ยังคงซักผ้าทำความสะอาดอยู่นี่เนี่ยนะ
What a hero.
ช่างเป็นฮีโร่ซะจริง เออ นั่นไงห้องแฮร์รี่ป่ะครับ อันนี้คือ โอ
I used to be so jealous of Harry's family.
้ ฉันเคยอิจฉา ครอบครัวของแฮร์รี่มากเลย
They were so happy.
พวกเขาค่อนข้างดูมีความสุขกัน
At least compared to me and my dad.
อย่างน้อยก็เมื่อเทียบกับฉันและก็พ่อ ของฉัน
But when Emily got sick,
แต่ตอนนี้เอมิลี่ป่วย
everything changed.
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เอมิลี่น่าจะหมายถึงแม่ของแฮร์รี่เหรอ
Harry's room,
ห้องของแฮร์รี่
but it's locked.
มันล็อกอยู่
Hmm. I wonder where Norman keeps the key.
สงสัย จังว่านอร์แมนเก็บกุญแจไว้ที่ไหน เธอจะหาเจอเหรอ แมรี่เจนวัตสัน เธอจะเก่งขนาดเลย
God,
<coughs> พระเจ้า
Pete and I loved coming over here to watch movies when we were kids.
สมัยเด็ก พีทกับฉันชอบมาดูหนัง ที่นี่เป็นประจ
A different world from Queens.
ำ โลก แตกต่างกับ อะไรอะ
Funny how Harry always wanted the opposite.
ตลกดีที่แฮร์รี่เอ่อมองกันตรงข้ามเสมอไม่มีอะไรที่ทำให้เขามีความสุขได้มากกว่า
Nothing made him happier than watching cartoons on the little T V in May's kitchen.
การดู การ์ตูนในทีวีเครื่องเล็กในครอบครัวสุขสันต์ อืม คือบางครั้งอ่ะ บางทีแล้วแบบว่าการที่เรา เอ่อไอ้นี่ฮะ มีสิ่งที่สำคัญ คือแฮร์รี่อาจจะไม่ได้มองว่า เอ่อความร่ำรวยคือสิ่งสำคัญไง get ไหมเขามองว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญนะ
Harry's mom, Emily.
แม่ของแฮร์ รี่เอมิลี่
We used to make fun of him for calling her the prettiest mom at Midtown, but he might have been right.
เอ มิลี่จริงด้วย เราเคยหัวเราะเยาะ ที่เราเรียกเธอว่า คุณแม่ที่สวยที่สุดในมิดทาวน์รู้สึกเหมือนมีอะไร
Feels like there's something attached to the back of the frame.
ติดอยู่หลังกรอบเลย มีอะ มีอะ โอ้
Score!
บิงโก
This must be the key for Harry's room.
นี่เป็นกุญแจห้องแฮร์รี่แน่ เดาไม่ยากเลยครับเนี่ย ฮะ คือเดาง่ายแท้
Norman and Otto.
โนแมนและก็ออโต้
Wow.
ว้าว
They look like they used to be so close.
พวกเขาดูสนิทกันมากเลยอะ
What could have ruined a friendship like this?
อะไรที่ทำลาย มิตรภาพของพวกเขากันนะ ไอ้ปุ่มนี้มัน มันคือปุ่มไหม มันคือที่แขวนใช่ไหม <laughs> มันคือที่แขวนนะ แล้วทำไมถึงวางอยู่อย่างเงี้ย เออ
Norman's bathroom is bigger than my entire apartment.
ห้องน้ำของโนแมนใหญ่กว่าห้องทั้งหมดของฉันซะอีก
Now I feel sad.
โอ้โห คือถ้าเกิดไม่ติดว่าเมืองนี่กำลังแบบว่าจะล่มสลายก็คือ <coughs> โนแมนคืออาบน้ำไปชมวิวไปคือแบบอย่างสุด
Ugh,
อย่างโคตร
Norman would have a pool.
น่าอึดอัด โนแมนน่าจะ มีสระว่ายน้ำ
New York is about subway rats and street pizza,
นิวยอร์ก เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อหมูรถอะไรวะ
not sunbathing and umbrella drinks.
โอเค เราน่าจะเข้าไปในห้องแฮร์รี่ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็จะได้รู้วันอันนี้ของแฮร์รี่
What?
อะไรอ่ะ
This can't be for Harry, can it?
นี่ สำหรับแฮร์รี่เหรอ What do you mean?
Why didn't you tell us you were sick?
ทำไมเธอถึงไม่บอกเธอเราว่าเธอป่วยล่ะ แฮร์รี่ป่วยไปอะไร อ่ะ
Law books.
หนังสือกฎหมาย
Harry wants to be an environmental attorney.
แฮร์รี่อยากเป็นทนายด้านเอ่อสังคมแวดไอ้สิ่งแวดล้อมเหมือนแม่ของเขา
Like his mom.
What the hell เราดูยาไม่ได้เหรอ
Harry's journal.
บันทึกของแฮร์รี่
His last entry is marked July eighteenth.
รายการสุดท้ายของเขาถูกทำเครื่องหมายไว้
That must be the code to that room.
คงเป็นรหัสแน่ โอเค เอ่อ วันนี้ฉันได้ออกเดินทางไปที่ยุโรปอ่ะฮะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ เอ่อ มีที่มายังไง แต่พ่อบอกฉันว่าไม่มีความเสี่ยง แต่นั่นคือพ่อนะนะ ดรไมเคิล คิดว่ามีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ดังนั้นโอเคนะ ฉันคงทำไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันพนันได้เลยว่านอร์แมนจะต้องรู้เสมอ ดังนั้นหากคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ พ่อและถ้าไม่มีความเสี่ยงใดๆ เลยกลายเป็นคำมั่นสัญญาฉบับแคมเปญออสบอร์นอีกฉบับ อีกเรื่องอีกเรื่องของฉันขอรบกวนด้วย แสดงส่วนต่อไปให้พีทและ เอ็ม เจ ดู เพียงแต่พวกเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นได้โปรดขอบคุณนะครับพ่อ ผมรักพ่อนะ ถึงปีเตอร์ปาร์เกอร์และเมรี่เจนวัตสันไงพวก ฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ถ้าพวกนายกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ เฮ้ย เป็นเรื่องยากจัง แม้แต่เออในจดหมายนี่กำลังนึกถึงหน้าพวกนายก็ยังยากที่จะพูดผ่านตัวอักษรเลย ฉันป่วยก็ไม่เชิงว่าป่วยจริงๆแหละแพทย์ได้ตรวจเอ่อแพทย์ได้ตรวจฉันและคิดว่าเอ่อฉันมีอาการเดียวกับแม่ การเสื่อมของระบบประสาท เริ่มมีอาการเมื่อไม่นานมานี้ ฉันรู้มาระยะหนึ่งแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะจัดการมันได้ ที่ฉันไม่บอกพวกนายเพราะก็เพราะว่าฉันไม่กล้าที่จะบอกพวกนาย ฉันกังวลว่าพวกนายจะตอบสนองยังไง และฉันทนไม่ได้ที่เห็นพวกนายทำในสิ่งที่ฉันเคยทำกับแม่ มองดูพวกนายทรมาน พอรู้ว่าช่วยไม่ได้ การได้เห็นพวกนายทรมานนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก สิ่งต่างๆเลวร้ายมาก เมื่อไม่นานมานี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันหายไปจากปาร์ตี้หรือแค่ยุ่งสุดๆ ไม่มีไม่มีปาร์ตี้ที่ไม่เอ้ยไม่มีปาร์ตี้ไม่มีธุระ มีแค่ป่วย นี่ทริปยุโรปมันดีมาก ฉันกำลังเข้ารักษาเอ่อรับการรักษาทดลองระยะยาวพ่อเอ่อพ่อทำงานนี้มาโดยตลอด สัญญากับฉันว่ามันจะได้ผล เขาเกลียดชื่อเทคโนโลยีที่มีคนเรียกเอ่อรู้สึกเรียกว่า Devil Breath บอกว่ามันทำให้บางสิ่งดูน่ากลัว แต่บางที Devil Breath ก็คือสิ่งที่ฉันต้องการ มีปัญหานิดหน่อย แต่ทำไม่ดีมาก ก็ได้ พออยู่ที่นี่ได้เวลาต้องไปแล้วนะครับ เออ อุ๊ย ชิบหาย และเซ เบิล กับโนเม
I am saying we should not rush off without a plan.
ฉันกำลัง บอ กว่าเราไม่ควรรีบ
We?
ถ้ายังไม่แผน
You are staying here.
แกอยู่ที่นี่
The antiserum's ready, and I'm going to supervise production.
ยารักษา เสร็จแล้ว ฉันจะเป็นคนได้หน้าไป
You will be completely vulnerable without.
ถ้าไม่มีฉัน คุณก็แค่คนอ่อนแอ
I seem to be completely vulnerable with you.
ดูเหมือนแกจะดูถูกฉันซะเหลือเกินนะ
I'm going alone.
ฉันจะไปคน เดียว
End of discussion.
จบแค่นี้
Keep Team two on standby.
ให้ทีมสองเตรียมตัวไว้
I'm getting some air.
ฉันจะไปสูดอากาศหน่อย โอ้ไม่
Pete, Norman's cure is ready.
พีทยารักษาของโน แมนพร้อมแล้ว
He's headed to the lab it's at now.
ตอนนี้เขาเรามาที่แลบ
Can you follow?
พอตามไปได้ไหม
Not without alerting him. Somebody spiked Sable's coffee today. Her men are set on double secret probation alert.
คนของ เธอถูกแจ้งเตือน
Okay, then stay ready.
โอเค เตรียมตัว ให้พร้อม
I've almost got the location.
ฉันเกือบได้ location แล้ว โอเค หนึ่ง
Could really use a coffee.
ฮึบโดนจี้เขาให้นี่ชุดตั้งหนาไม่กันสายฟ้า ชุดอย่างกาก <gasps> นิด หาไปทางนู้นเลย
The hell was that?
เออ หาไปทางนั้นมันไม่มีมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยครับนี่ไง นี่ไง ฮะ มันยังไงสิเราผ่านตรงนี้ไม่ได้หรอโอเคไม่ได้ <laughs> ไม่ผ่าน เวน